สวัสดีค่ะ คุณอยู่กับพันล้านนะคะ และทุกๆ ครั้งที่เราพบกันนะคะ จะต้องเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเรือสำราญนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรือสำราญในเมืองไทยหรือทั่วโลกนะคะ และถ้าหากคุณยังพอจำกันได้นะคะ ในอดีตที่ผ่านมานะคะ ประเทศไทยเคยมีเรือสำราญเข้ามาวิ่งแล้ว 2 ครั้งนะคะ ครั้งแรก Costa Cruise จากอิตาลีได้นำเรือที่ชื่อว่า Costa Victoria เข้ามาวิ่งที่แหลมฉบังมีขนาดใหญ่ถึง 79,000 ตันนะคะ แล้วก็จุผู้โดยสารได้ประมาณ 2,300 คนนะคะ ต่อมานะคะเรือ Star Cruise ก็ได้นำเรือ Super Star Gemini ได้เข้ามาวิ่งที่แหลมฉบังลำนั้นมีขนาดใหญ่ประมาณ 39,000 ตันก็คือเล็กลงมามากครึ่งหนึ่งของ Costa Victoria นะคะ แล้วก็จุผู้โดยสารได้ประมาณสัก 1,700 คนค่ะ และสิ่งที่น่าตื่นเต้นที่สุดนะคะ ก็คือการทุบทำลายสถิตินะคะ นี่คือครั้งที่ 3 นะคะที่ Costa Cruise นะคะ จะนำเรือใหญ่ระดับแสนตัน 100,000 ตันขึ้นไปนะคะ เข้ามาวิ่งที่แหลมฉบังนี่เป็นครั้งแรกในประเทศไทยนะคะ เรือลำนั้นมีชื่อว่า Costa Fortuna ค่ะ อันนี้นะคะพันล้านและบริษัทอารมณ์ดีทัวร์รวมถึง cruisefanclub นะคะ เราต้องขอขอบคุณบริษัท Costa Cruise ด้วยนะคะ ที่ได้กระซิบเราตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะ ว่าเรือลำนี้จะเข้ามาเมืองไทย และก็ยังได้ส่งเทียบเชิญนะคะ ให้พันล้านและทีมงานนะคะ ไปสัมผัสกับเรือตัวเป็นๆนะคะ และในครั้งนั้นนะคะ เมื่อปีที่แล้วนะคะพันล้านก็ได้บินไปที่ไต้หวันนะคะ เส้นทางที่ไปสำรวจตอนนั้นนะคะ ก็จะเป็นเส้นทางของไต้หวัน แล้วก็หมู่เกาะโอกินาวาของประเทศญี่ปุ่นค่ะ ส่วนบนเรือจะสวยงามยังไงนะคะ เราก็ว้าไปที่ไต้หวันกันเลยค่ะ พันล้านจะพาทุกคนนะคะ มาล่องเรือ Costa Fortuna ด้วยกันค่ะ สำหรับอาหารที่รวมอยู่ในแพ็กเกจของเรือสำราญนะคะ เรือก็จะเตรียมให้คุณทุกมื้อค่ะ ไม่ว่าจะเป็นมื้อเช้า มื้อกลางวันหรือมื้อเย็น ที่มีทั้งทานแบบบุฟเฟ่ต์นะคะ หรือจะเป็นแบบเซตเมนูนั่งโต๊ะแล้วก็มีพนักงานมาเสิร์ฟค่ะ โดยเฉพาะคนที่รักชีสนะคะ น่าจะชอบเรือลำนี้ไม่เบาเลยค่ะ ค่ะและสำหรับห้องพักบนเรือ Costa Fortuna ลำนี้นะคะ ก็มีทุก type ทุกขนาดค่ะ ไล่ตั้งแต่ห้องแบบไม่มีหน้าต่าง หรือที่เราเรียกว่า Inside Cabin นะคะ ไปจนถึงห้อง Grand Suite นะคะ และก็ในห้องนะคะก็จะมีสิ่งอำนวยความสะดวกมากมาย และทุกๆห้องนะคะก็จะมีห้องน้ำในตัว ซึ่งกว้างขวางแล้วก็ไม่ได้เล็กคับแคบอย่างที่ทุกคนเคยทราบค่ะ มื้อเช้าอาจจะมีบางมื้อนะคะ ที่คุณไม่อยากจะออกจากห้องนอนค่ะ อยากจะทานอาหารเช้าชิลๆที่ริมระเบียงนะคะ หรือสั่งมาทานที่ห้องพักทางคอสตาก็มีบริการค่ะ
ตอนนี้นะคะ ทานอาหารเช้าไปก็มองวิวของเมืองอิชิกากิไปนะคะ นู่นนู่นนู่นทางด้านนู้นนะคะ จะเห็น tender boat นะคะ รอรับผู้โดยสารเตรียมจะไปเที่ยวแล้วค่ะ
ชีวิตบนเรือเวลาอาจจะเดินเร็วสักนิดนึงนะคะ เพราะทุกเวลาเนี่ยคุณก็จะเพลิดเพลินค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งอำนวยความสะดวกหรือ Facility ต่างๆของเรือนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคาสิโน ไม่ว่าจะเป็นห้องอาหารหรือจะเป็นช้อปปิ้งและไฮไลท์สำหรับทุกๆคืนค่ะ การแสดงโชว์ระดับ World Class นะคะ ที่มีให้ชมฟรีทุกค่ำคืนหลังอาหารค่ำค่ะ
เราจะพบกับ Costa Fortuna ลำนี้ได้แน่นอนในเดือนตุลาคม 2561 หรือว่าปีนี้นั่นเองนะคะ เรือเนี่ยจะวิ่งท่องเที่ยว 3 ประเทศนะคะ จะมีสีหนุวิลนะคะ ประเทศกัมพูชา เกาะฟูกัวประเทศเวียดนามค่ะ และสมุยประเทศไทย แต่ละที่นั้นก็ต้องบอกว่าทะเลสวยๆ แล้วก็เป็นเมืองชายฝั่งที่สวยๆ แถบภูมิภาคบ้านเราทั้งนั้นเลยนะคะ
ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะ และอย่าลืมนะคะว่าเรามีนัดกับเรือลำนี้ที่แหลมฉบังประเทศไทย ตุลาคมนี้ แล้วเจอกันที่แหลมฉบังค่ะ